สวแถลงกรณีการถอดถอนนายกรัฐมนตรีและเรียกร้องยุบสภาคืนอำนาจให้ประชาชน วันที่ 3 กันยายน 2568 ณ ห้องแถลงข่าวชั้น 1 อาคารรัฐสภาฝั่งสส สมาชิกวุฒิสภานำโดยนายนรเศรษฐ์ ปรัชญากรแถลงข่าวเรื่อง กรณีการถอดถอนนายกรัฐมนตรีและเรียกร้องยุบสภาคืนอำนาจให้ประชาชน โดยกล่าวว่าการถอดถอนนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรเมื่อวันที่ 29 สิงหาคม 2568 ที่ผ่านมาทำให้ขณะนี้ประเทศไทยกำลังเผชิญกับวิกฤตความวุ่นวายและเสถียรภาพทางการเมืองเมื่อเสถียรภาพทางการเมืองไม่มั่นคงการบริหารประเทศจะขาดประสิทธิภาพคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนคนไทยมีแต่จะถดถอยในเหตุการณ์ถอดถอนนายกรัฐมนตรีในครั้งนี้และการยุบพรรคการเมืองใหญ่ที่ผ่านมากำลังสะท้อนสัญญาณอันตรายในสังคมประชาธิปไตยไทยโดยปัญหาทั้งหมดเกิดจากรัฐธรรมนูญ 2560 ดังนั้นเพื่อหาทางออกจากวิกฤตนี้จึงมีข้อเสนอ 4 ข้อไปยังหลายภาคส่วน ดังนี้ 1. เสนอพรรครัฐบาลให้ยุบสภาเพื่อมอบอำนาจการตัดสินใจกลับไปสู่ประชาชนโดยควรเกิดขึ้นหลังพระราชบัญญัติ พรบ ว่าด้วยการออกเสียงประชามติมีผลบังคับใช้ 2. ทุกพรรคการเมืองเห็นความสำคัญของการแก้ไขรัฐธรรมนูญว่าเป็นปัญหาที่สำคัญและมีความเร่งด่วนโดยประเด็นการแก้ไขรัฐธรรมนูญให้มีความเป็นประชาธิปไตยสะท้อนเสียงของประชาชนต้องเป็นฉันทามติที่ทุกพรรคการเมืองเห็นพ้องต้องกันในการหาเสียงเลือกตั้งครั้งต่อไปซึ่งอาจมีการจัดทำประชามติเกี่ยวกับการแก้ไขรัฐธรรมนูญด้วย 3. ขอให้ศาลรัฐธรรมนูญทบทวนพิจารณาการใช้อำนาจและบทบาทการเสริมสร้างเสถียรภาพระบบการเมืองไทยให้มีความมั่นคงและ 4. ประชาชนต้องเตรียมพร้อมสำหรับการเลือกตั้งที่อาจจะเกิดขึ้นหลังการยุบสภาและร่วมกันติดตามการเสริมสร้างวัฒนธรรมประชาธิปไตยสร้างสรรค์สร้างบรรยากาศการเลือกตั้งที่เสรีและเป็นธรรมโดยเป็นประเด็นที่คณะกรรมาธิการการพัฒนาการเมืองการมีส่วนร่วมของประชาชนสิทธิมนุษยชนสิทธิเสรีภาพและการคุ้มครองผู้บริโภควุฒิสภาได้ตั้งคณะทำงานศึกษาเพื่อเสริมสร้างเสียงของประชาชนให้มีความหมายอย่างแท้จริงนายพรชัยวิทยเลิศพันธ์กล่าวว่าประเทศไทยกำลังจะเดินเข้าสู่ทางตันของประชาธิปไตยสิ่งที่ดีที่สุดในฐานะผู้แทนราษฎรคือการรับฟังเสียงของประชาชนทั้งนี้เรียกร้องให้มีการยุบสภาโดยเร็วที่สุดและต้องมีการแก้ไขรัฐธรรมนูญเพื่อให้สมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญสสร.มาจากการเลือกตั้งโดยประชาชนอย่างแท้จริงเพื่อแก้ไขปัญหาทางการเมืองของประเทศไทยด้านนางสาวนันทนานันทวโรภาสระบุสถานการณ์ขณะนี้ถือเป็นช่วงสุญญากาศทางการเมืองการจัดตั้งรัฐบาลชั่วคราวระยะเวลา 4 เดือนไม่อาจแก้ปัญหาที่หนักหน่วงของประเทศที่กำลังเผชิญอยู่ทั้งด้านเศรษฐกิจปากท้องของประชาชนปัญหาภาษีของสหรัฐอเมริกาปัญหาทางการเมืองและเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญที่บางพรรคต่อต้านมาโดยตลอดการคืนอำนาจให้ประชาชนผู้เป็นเจ้าของประเทศด้วยการยุบสภาและจัดการเลือกตั้งใหม่จึงจะเป็นทางออกที่ดีที่สุด
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง YouTube Senate Channel ด้วยนะคะ